สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาทำการเปรียบเทียบนะครับกับลำโพงบลูทูธนะครับแบบ 4 ดอกนะครับกับลำโพงบลูทูธของ aiwa oracle นะครับว่าเสียงมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็พูดตรงๆคือแน่นอนนะครับก็ไอตัวนี้นะครับเสียงก็จะดีกว่านะเพราะใหญ่กว่าแล้วก็มีราคาที่แพงกว่านะครับไอตัวนี้ก็จะแบบว่าเสียงแรปด้อยกว่าแต่ที่เอามาเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวนะที่พี่ซื้อไอตัวนี้มาเนี่ยก็คือว่าซื้อมาเพื่อฟังเสียงที่ดีกว่านะครับโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วคราวนี้เฮ้ยฟังไปสักพักแล้วมันไม่พอก็เลยต้องไปเล่นรุ่นที่มันสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็คือว่าจะลองเปิดฟังให้ทุกคนดูนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดนะครับคุณนะครับชอบเสียงที่มันอะไรล่ะแค่นี้พอนะคุณก็จะประหยัดตังค์นะในราคาหลักร้อยก็พอแต่ว่าถ้าเกิดคุณว่าตัวนี้พอคุณก็ต้องเล่นขยับหลักพันนะครับคุณจะได้ไม่ต้องเสียเงิน2ต่อนะครับเพราะพี่ลองให้ทุกคนแล้วนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็มาลองกับลำโพงตัวนี้นะครับกับลำโพงบลูทูธนะครับแบบ4ดอกนะครับเพราะช่วงหลังก็เริ่มมาแรงนะกับพวก4ดอกนะเพราะว่ามันจะดีกว่าแบบ2ดอกนะเพราะให้มันให้มิติเสียงที่มันดีกว่านะครับโอเคเริ่มฟังกันเลย เดี๋ยวเพื่อนจะปรับความดังไว้เท่ากันนะ
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตายทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับเสียงของตัวนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับกับของ aiwa Oracle นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ตัวนี้นะครับนอกจากปรับเสียงได้นะครับก็ปรับนะครับในเรื่องของเบสได้ด้วยนะจ๊ะโอเคครับเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราฟังกันเลยครับ
เธอท
อันนี้เพื่อนตั้งเสียงไว้เท่ากันนะ อันนี้ปรับเบสได้ด้วยนะ
แด่คนที่ฉันเคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิตฉันพลัดฉันลง ไม่มีชิ้นดี เธอทำให้ฉันหัวเราะ เธอทำให้ฉันร้องไห้ เธอทำชีวิตที่มีความหมายฉันตายทั้งเป็น ฉันมันไม่ดีตรงไหน โง่เกินไปหรือเปล่า แผลที่เธอทำ
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองอีกเพลงหนึ่งครับ คราวนี้มาลองเล่นเพลงเร็วๆนะครับ เพลง The Rapper นะครับ เป็นรายการที่เพื่อนชอบมากนะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพอเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพอเข้ามาสักตั้ง now where you at
กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block and take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากลิ่นกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม้มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออาปอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออับ
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุน so stand you can't stop us กู hustle เริ่มมาจากศูนย์ยาแค้นเธอเป็นนัดในรัฐสภาสูงสมัย มีกล้าคลับที่ผมยังไม่สาบสูญเพราะกู hustle all night you wanna fight it's alright ลุยแรปแบบ on side รถดังไฟไฟจะ on the mic คุย so I'm a fucking deck rap now hands up ใคร rapper คนเดียวที่อยู่ใน track ที่มาจากปากใต้
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ครับเราก็จะมาลองดูนะครับกับตัวนี้นะครับนี่จ้า กับแบบลำโพงแบบ4ดอกนะครับ
Bluetooth mode.
ก็จะเห็นได้นะครับว่าไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันแน่นกว่านะครับ
Connected.
อันนี้ความดังเท่ากันนะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการ rap
ใครพบเข้ามาสักตั้ง now yeah
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการ rap
ใครพบเข้ามาสักตั้ง now yeah
Rapper, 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 rapper. He's a rapper, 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 rapper,
Yeah มันกรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop ดนตรี from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากรีดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออาโกโกอาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออำ
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุน so stand you can't stop us กู hustle เริ่มมาจากศูนย์อยากแค้นเธอเป็นนัดในแรปสภาสูงสมัย AA มีกล้าคลับที่ผมยังไม่สาบสูญเพราะกู hustle all night you wanna fight it's alright ลุยแรปแบบ on side รถดังไฟไฟจะ on the mic คุย so I'm a fucking deck rap now hands up ใคร rapper คนเดียวที่อยู่ใน track ที่มาจากปากใต้
อ่ะอันนี้นะครับก็คือความแตกต่างนะครับกับของทั้งสองตัวนี้ครับก็จะเห็นได้นะครับว่าไอ้ตัวนี้นะครับมันจะมีความแน่นกว่านะครับก็ตัวนี้ก็พูดตรงนะเพราะว่าเนี่ยมันจะมีเห็นไหมครับว่ามันจะมีดอกแบบ กลางนะครับที่แบบอันใหญ่กว่านะปล่อยเบสโดยเฉพาะแต่เนี่ยมันแบบอันเล็กนะครับสี่อันอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดในเรื่องของเบสเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะดีกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันแบบอะไรขี้เหร่อะไรมากนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็วางตั้งโชว์ไว้สวยกว่านะครับก็พูดตรงเดี๋ยวก็ว่าไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าทำใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าใครที่ชอบเบสลึกๆนะหรือเบสหนักๆเนี่ยก็ต้องเล่นประมาณตัวพวกนี้นะครับก็เนี่ยก็สามารถฟังได้นะครับแต่พอดีเพื่อนผมว่าชอบเพลงอะไรแน่นๆน่ะก็เลยซื้อตัวนี้มานะก็ถ้าเกิดใครมองว่าเฮ้ยพี่อันไม่ต้องอะไรเสียงขนาดนี้ก็พอนะคุณก็ไปประหยัดตังค์เป็นหลักพันนะครับว่ามันต่างกันประมาณเท่าไหร่วะ 6 เท่านะราคาต่างกัน 6 เท่านะดังนั้นก็ว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณมองให้แค่นี้พอคุณก็ซื้อขนาดนี้พอนะแต่ว่าคุณบอกว่าไม่พอคุณก็ต้องมาเล่นไอ้ตัวใหญ่ครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีดอก 3 ดอกคือดอก tweeter เล็ก 2 ดอกอ่ะแล้วก็เป็นดอกแบบอันใหญ่ๆนะไว้ปล่อยเบสอีกดอกหนึ่งนะครับมันก็เลยมีเสียงที่มันแน่นกว่านะครับโอเคครับเราจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ